สูตรไหมมันจะจับบ่
วันนี้งานปูนก็เข้านะคะ นี่ทำเองกับมือ ออกแบบให้ช่างนะคะ ช่างตั้งร้านให้นะ
ตัวนี้ก็สิใส่คือกันบ่
นี่เราจะทำอ่าง
ใส่แบบนี้เราทางใต้มันตัวนี้
เดี๋ยว ค่อยๆดูไปนะ แต่ไอตัวพิเศษอยู่ตรงนี้
หลังมัน
นี่ เราใช้ตัวกระเบื้องเลย
มันโคตรของเพิ่นอยู่
เราใช้ตัวกระเบื้องเป็นหลังร้านเลยนะคะเนี่ย ดูสิ ไม่มีใครทำเหมือนเรา นี่อย่างเลิศเลย ไม่ต้องไปปูกระเบื้อง ใต้ซิงค์น้ำเราต้องการความสวยงามนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะ ก็เลยใช้กระเบื้อง
เสร็จสุดจนว่าเรียบ
หกสิบคูณร้อยยี่สิบนะคะ ปูทับลงไปเลย วิธีการค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะคะ ก็คือหลังจากที่เราเข้ารูปกระเบื้องเนาะ กระเบื้องร้อยยี่สิบคูณหกสิบ ระวางเรียบร้อยแล้วก็เอาปูนกาวนะ ผสมให้มันเหลวนิดนึง ให้เหลวเลยนะคะ เทราด เทราดพื้นนี่เลย เสร็จแล้วก็ปล่อยให้ปูนกาวเซ็ตตัวก่อนนะ เซ็ตตัวแต่ไม่ใช่แห้งเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เชื่อมติดกับหินทรายแล้วก็ปูนที่เราเอามาเททับ นี่ให้เห็นเลย อันนี้คือปูน หลังจากที่ปูนกาวเซตตัวนะ เราก็ใช้ปูน ปูนทั่วไป ปูนเทพื้นผสมกับปูนกาวอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราผสมปูนให้แข็งตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็มาหยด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 ใส่ปูนกาวเราไม่ได้ให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะมีอีกรอบนึงจะทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้ว ก็ทรายหินปูนผสมมาเท วิธีการเทไม่ใช่เทนะ เราจะใช้ตัวนี้ค่อยๆตักปูน วางวาง วาง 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 ค่อยๆใจเย็นๆ ก็คือไม่ให้หลักการคือไม่ให้หินสัมผัสกับตัวกระเบื้อง เพราะว่ามันจะทำให้กระเบื้องร่อนได้เนาะ เนี่ยค่อยๆเอาปูนหินทรายนะ ที่ผสมแล้วเรียบร้อย ค่อยๆค่อยๆวางแล้วก็เกลี่ยเบาๆ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเมื่อ เอ่อ พื้นเต็มหมดแล้วเนาะ แล้วก็ผสมทรายกับปูนนะ ผสมปูนกาว ให้เหลวนิดนึง มาเท มาเทปิดหน้า เพื่อที่จะไม่ให้ ไอ้ ปูนที่เราผสมกันทั้งหมดเนาะมันแตกเนาะ เอา นี่เท ปิดหน้าให้มันแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งเลย ทีนี้ก็จะ ก่อ ก่อตัวอ่าง ก่อตัวอ่างแล้วก็ วางกระเบื้องอีกแล้วก็ตัดให้เป็นอ่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว ชอบมากเลย เลิศ อ่าง ทำเองกับมือค่ะ